กำลังปอกบักมี่ <laughs> ใส่ถุงมืออย่างดี <laughs> หวานบ่ ซิมเบิ่งไป เอามาซิมแหน่ โอ้ย ยุงก็กัด ยุงหลาย ยุงหลายคัก หน้าหนาว ซิมเบิ่งดูมันหวานบ่
เว้าก็เว้าผิด เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน หน้าหนาวยุงหลาย
อ๋อ ข้อยว่าหน้าหนาวติ โอ้ หน้าฝนพี่น้อง ข้อยเว้าผิด ยุงกัด คันไปเบิดแหม ค่ำเข้า ค่ำเข้า อยู่ร้านแซ่บแสบปาก ยุงหลาย ยุงหลาย โอ้ย เจ้าสิออกมาเอาบ่ติ ต้มหน่อไม้ บักมี่ มาเบิ่งต้มหน่อไม้ก่อน จ้ะ ต้มหน่อไม้บ่ทันได้จืด สองรายการเลยมื้อนี้กว่า หน่อไม้เพิ่นใจเมตตาเพิ่นให้มา เอาหน่อไม้ ขอบคุณผู้ที่ให้มาเด้อ ผู้ที่โทรมาบอกเด้อน้องเล็ก ขอบคุณค่ะ